งง นึกว่าจะได้เดินตรงนี้ เขางดใช้ชั่วคราวต้องเดิน เดินผ่านตรงนี้ อะ แปลกใหม่ ลองดู จะได้เห็นบรรยากาศ เรือด้านล่างด้วยนะครับ ว่าเป็นแบบนี้ ขึ้นเรือตรงไหนครับ อ๋อ ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ โอ้ ครับ อ่า ขึ้นตรงนี้ เราคือผู้โดยสาร กลุ่มแรกๆที่ขึ้นเรือ ในรอบบ่ายโมงนี้ เนี่ยนะครับ อ่า บนเรือถ้าเกิดใครรีบไม่ได้ทานข้าวไม่ได้อะไรก็มีร้านค้านะ มีร้านค้ามีห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวคนจะเยอะผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เรือไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ แต่ก็จะเหมือนๆกันตรงที่ว่าก็จะมีห้องผู้โดยสารที่เป็นห้องแอร์นะครับ มีชูชีพอยู่ด้านล่าง ด้านใต้ผู้โดยสารที่นั่งนะครับ แล้วก็มีทีวี มีร้านกาแฟ เครื่องดื่มอาหารต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ มีอะไรขายบ้าง เรามาดูกันไปนะ อาหารก็ประมาณนี้นะครับ ซาลาเปา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของทานเล่นเครื่องดื่ม มีหมวก มีของใช้จำเป็นเวลาเที่ยวทะเล แต่ผมชอบขึ้น ขึ้นชั้นบน ชั้นบนจะเป็น Open Air อ่า ให้ดูวิว ตรงนู้นคือเกาะแรดนะครับ เกาะแรดเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เป็นเกาะอยู่แถวดอนสักเนี่ยนะครับ แล้วก็มีสะพานเชื่อม ผมเคยทำคลิปเที่ยวเกาะแรดไว้นะครับ ยังไงตามไปดูได้นะครับ เที่ยวเกาะแรด ใครที่ก่อนจะไปลงเรือไปสมุยนะครับ ก็แวะเกาะแรดได้ถ้ามีเวลา ถ้าเอารถมาเองอะนะ ก็สะดวกดี เย้ ผมจะชอบประมาณนี้ครับ ไม่ชอบอยู่ห้องแอร์ วันนี้น้ำทะเลออกเขียวๆนะ เขียวๆ อ่า คราวก่อนเห็นปลาโลมาสีชมพูตรงนี้นะครับ วันนี้จะพาไปว่ายตรงนี้ โอ้ย เห็นทะเลแล้วสดชื่นจริงๆ เราเป็นคนเชียงใหม่นะ <laughs> เบื่อภูเขา ชอบเที่ยวทะเล เดี๋ยวรอเรือออกนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงเก้านาทีนะครับ เรือออกแล้วนะครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เกาะสมุย จากท่าเรือดอนสักของ ซีทรานเฟอร์รี่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้นั่งรถ ของพันทิพย์นะครับ จากตลาดเกษตรหนึ่ง เดินทางมาที่นี่นะครับ ก็เป็นเงิน สามร้อยยี่สิบบาท รถ ตู้ แล้วก็ค่าเรือ จาก ดอนสักไปหน้าทอนนะครับ เกาะสมุย ถึงแล้วนะครับ ท่าเรือหน้าทอน ซีทราน เกาะสมุย เรือกำลัง เทียบท่านะครับ บางคนก็เอามอไซค์มานะครับ เตรียมแว้น มีกลุ่มก้อนเมฆด้านบนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือเปล่า ต่างชาติเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะมีฟูลมูนที่พะงัน เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอีเวนท์ที่ได้รับความนิยมนะครับ จากต่างชาติ โอ้ น้ำสวยเขียวเลยนะครับ น้ำสวยนะ น้ำเขียว ตรงนั้นรถที่รอลงเรือนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบนั่งข้างบนนะ <laughs> ให้ลม ให้ลมพัด สบายสบาย จะเจอฝนไหมนี่ ต้องทำใจนะครับมาเกาะ แต่ฝนสมุยอ่ะ ตกแป๊บๆแล้วหายนะครับ บางทีแบบตกห้านาที เอาหายไปแล้วนะครับ เพราะมันเป็นเกาะนะฮะ ลมก็จะพัดผ่านไปเร็ว อืม ลมเย็นสบาย แต่ตอนนี้หิวข้าวนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า เอ๊ะ เราจะหาอะไรกินแล้วค่อยนั่งรถ หรือว่าจะยังไงดี หรือว่าจะไปหาอะไรกินแถวหน้าโรงแรม หรือจะเช็คอินโรงแรมเสร็จแล้ว อ่า เดินไปแถว Fisherman Village เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันนะครับ ผมจะทำเป็น อี พี อี พี เนาะ เพราะว่าเห็นคนในกลุ่มเที่ยวสมุยถามกันเยอะเหมือนกันเหลือเกินนะครับว่าเที่ยวสมุยเที่ยวยังไงนั่งเรือยังไงไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางที่คนนิยมกันนะครับ สมุยและยังต้องการข้อมูลกันอยู่ไม่รู้ว่าเข้าท่าเทียบ
Om man deras plan, man kan inte skjuta en plan för att vädret inte gick i sin plan. Trafiken ska skjuta ner någon eller något sånt. Och jag det?
Nej, det var jag inte riktigt. Var det det?
Ja.